ขนมจีนตอนสี่ทุ่ม นี่ค่ะน้ำยากะทิตีนไก่นะคะแล้วก็มีลูกชิ้นปลา ร้อนๆเลยค่ะ พรุ่งนี้ค่อยลดนะคะวันนี้เราหิวกินก่อน นี่ นี่แอนก็จะมีผักด้วยนะอันนี้เป็นหน่อไม้แล้วก็อันนี้จะเป็นมะระมะเขือค่ะแล้วก็พริก เดี๋ยวเรามาใส่น้ำยากันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาที่แม่แอนทำนะคะอุ้ย ตูดหม้อดับมาก นี่ค่ะเราใส่กันเยอะๆไปเลยเด้อ นี่จ้ะน้ำยาท่วมๆกันเลยนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยตีนไก่มา น้ำลายแตก มาเริ่มกันเลยดีกว่านี่ อือหือ อร่อยมาก มะเขือ อือหือ ลูกชิ้นใหญ่ๆกันเลยนะคะ ไป อือหือ หน่อไม้นี้เป็นของลูกค้าแอนนะคะ อืม อร่อยมากของเขาหวาน แม่ทำน้ำยาอร่อยมากๆ อืม ชอบกินมะเขือกรอบนี่มากคือมันแบบ กรอบมากอ่ะ <coughs> มะระอันนี้คือมะระขี้นกนะคะมะระตามบ้าน ซื้อเขามาจากตลาดค่ะตลาดนัด ชาวบ้านมาขายคนแก่ อร่อยมากไม่ขมเลยอันนี้กินดิบเลยนะคะ แล้วของเขาลูกเล็กดีมาก เดี๋ยวเรามาลองตีนไก่กัน เปื่อยมาก ควันยังขึ้นอยู่เลย อืม รูดทีเดียวออกเลยอ่ะ กระดูกเปื่อยมากๆ นี่นะคะ แล้วน้ำยานะมันจะขาดไม่ได้เลยนะ กระชายค่ะ หั่นซอย อันนี้คืออร่อย ถ้าไม่มีกระชายคือแบบจบเลย อร่อย ดูความข้นของเขา <coughs> ปลาแบบแน่นๆมาก เป็นปลาช่อนนะคะ น้ำยาปลาช่อน โอเค แอนขอยั่วแบบน้ำลายไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่ออีกก่อนนะ บ๊ายบาย